สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปรับจอมแจมที่ทำงานนะครับผมวันนี้เวรเช้าก็เลยมีโอกาสถ่ายให้ทุกคนดูนะครับคำแรกที่ขึ้นรถมาก็คืออยากกินหมูกระทะผมก็เลยพาไปซื้อร้านหมูกระทะแถวใกล้ๆนะครับได้มาสามชุดใหญ่นะครับกินสองคน แล้ววันนี้ผมจะใช้เตาปิ้งย่างและชาบูไฟฟ้าของเดนป้า ทู อิน วัน นะครับผมแกะกล่องกันใหม่ๆเลยครับซึ่งเตาของเดนป้าตัวนี้นะครับเป็นทั้งเตาสำหรับปิ้งย่างนะครับหม้อสำหรับสุกี้และชาบูในตัวเดียวกันนะครับสามารถปรับความร้อนได้นะครับใช้งานง่ายนะครับเพียงเสียบปลั๊กเปิดเตาแล้วก็พร้อมอร่อยได้เลยครับเพียงเท่านี้เราก็สมใจอยากแล้วนะครับสำหรับหมูกระทะในวันนี้ครับผมฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะรับรู้ได้ถึงความแซ่บนะครับผมสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ตอนดึกๆผมก็ขอโทษด้วยนะครับแต่มันห้ามใจไม่ได้จริงๆครับอร่อยจริงๆครับผมฟินมาก